วันนี้เราก็จะมา คุยกันต่อนะครับ ถึงเหตุการณ์ ซึ่งจริงๆอาจจะเป็นเรื่องเก่า แต่สมัยรัชกาลนี้นะครับ เราก็จะเห็นเรื่องเก่าๆตลอดไป วันที่ 9 มิถุนาก็จะพูดถึง ตอนที่ อายุยังน้อยเยาว์วัยอยู่โลซาน สารพัดที่จะทำการสร้างสมบารมี พูดถึงแต่เรื่องที่เป็นด้านดี เราถึงต้องนำเอาประวัติ บางด้าน ซึ่งเป็นเรื่องจริงไม่ใช่เรื่องแต่ง มาจากการรวบรวม เรียบเรียงข่าวสารข้อที่ทั้งหลายแหล่ ที่เกิดในยุคนั้นนะครับ โดยเฉพาะในยุค 2,500 2,490 เศษ หลังการรัฐประหาร 2490 เรามาพูดถึงการเข้ามาของ มหาอำนาจสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นมหาอำนาจเดียวนะครับในยุคนั้นหลังสงครามโลกเนี่ย ประเทศที่ยิ่งใหญ่มีประเทศเดียวคืออเมริกาประเทศที่มั่งคั่งร่ำรวยที่สุด เรามาพูดถึงการที่อเมริกาให้ความช่วยเหลือในการทำสงครามเย็น ปราบปรามคอมมิวนิสต์ มาถึงในช่วงที่ว่า ขุนศึกทั้งหลายแหล่มีอำนาจมากขึ้นแล้วลักษณะไม่ค่อยจะเกรงใจเจ้าเท่าไหร่ กษัตริย์พิบูลช่วงนั้นก็อยู่ในภาวะที่ลำบากมาก ตอนนั้นเจอทั้งจอมพลป.ผินชุนวัน เผ่าศรีอานนท์สฤษดิ์ธนรัตน์ เพราะฉะนั้นทางวังก็เลยต้องอาศัยฝีมือ อาศัย ทีมงานที่พยายาม แบ่งแยกและปกครอง ผูกมิตรทอดไมตรีกับขุนศึกบางคน เช่นเผ่าศรีอานนท์ ผินชุนวันสฤษดิ์ธนรัตน์ ยุให้ลำตำให้รั่วครับให้พวกขุนศึกขัดแย้งกันเอง ซึ่งก็ทำได้สำเร็จโดยเฉพาะ กรณีที่เผ่าศรียานนท์ช่วย ในการจัดการคดีสวรรคต ปิดฉากการปลงพระชนในหลวงอนันต์ด้วยการประหารผู้บริสุทธิ์ทั้งสามคนอย่างเงียบๆครับ เงียบๆนี่คือทางบ้านลูกเมียไม่รู้เรื่องเลยนะ ว่าจะเตรียมสำรับกับข้าวไปเยี่ยมผู้ต้องหา ปรากฏว่าได้ข่าวว่าเขายิงเป้าไปแล้ว เช้ามืด เหมือนได้ของจันทวงศ์โดนยิงแล้วครับช่วงต่อมา คือไม่รู้เรื่องอ่ะ เมียตอนนั้นยังทำนาอยู่เลย สามีโดนยิงที่สนามบินรู้สึกจะสกลนครมั้ง สนามประหารชั่วคราว กรณีประหารผู้บริสุทธิ์3คนในชิดในบุตรในเฉลียวเหมือนกันครับ เรียกว่าสั่งประหารทันที ญาติโยมไม่รู้เรื่องด้วยเลยนะ ไม่ได้สั่งเสียอะไรเท่าไหร่เลย17 กุมภาพันธ์ 2498 นะครับ ในช่วงนั้นเองเนี่ยจอมพลป.เนี่ย ก็เริ่มเห็นแล้วว่า กษัตริย์ภูมิพลเริ่มมีการสร้างบารมี จอมพลป.นี่ถือว่าเป็น คนแรกๆหรือคนเดียวๆก็ได้นะ ที่ทำสงครามกับเจ้า ดำเนินนโยบายแข่งกับเจ้าอย่างเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ แต่ก็สู้ไม่ได้เพราะฉะนั้นอย่าไปนับคนที่ว่า ไม่ได้คิดจะแข่งกับเจ้าอย่างเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยยิ่งไปกันใหญ่เลย มันเป็นบทเรียนให้เราทราบนะครับว่า จอมพลป.ขนาดตั้งใจแข่งกับเจ้ามีอิทธิพลพอสมควรเนี่ยยังไปไม่รอด ก็จะคุยถึงประวัติจอมพลป.คร่าวๆนะครับ จอมพลป.ชื่อเต็มชื่อแปลกคีตสังฆะ จอมพลป.นี่แกอายุมากกว่ากษัตริย์ภูมิพล30 ปีนะครับ เรียกว่าเป็นรุ่นพ่อกับรุ่นลูกเลย คือเกิดเนี่ย2440 14 กรกฎาคมแล้วก็เสียชีวิต 11 มิถุนายน 2507 เป็นนายกรัฐมนตรีที่มีเวลาดำรงตำแหน่งรวมกัน มากที่สุดนะครับ14 ปี 11 เดือน 8 วันเกือบ 15 ปี จอมพลป.เป็นนายกถึง8 สมัย ความโดดเด่นคือจอมพลป.มีความมุ่งมั่นพัฒนาประเทศไทย ให้มีความเจริญรุ่งเรืองทัดเทียมนานาอารยประเทศ ที่เด่นมากๆคือมีการปลุกระดมให้คนไทย มีความรู้สึกรักชาติ โดยออกประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี ว่าด้วยรัฐนิยมหลายอย่าง บางอย่างก็ได้ประกาศเป็นกฎหมายในภายหลัง หลายอย่าง ได้กลายเป็นวัฒนธรรมของชาติ เช่น การรำวง ก๋วยเตี๋ยวผัดไทย และก็เป็นผู้เปลี่ยนชื่อประเทศสยามเป็นประเทศไทย เป็นผู้เปลี่ยนเพลงชาติไทย จนเป็นเพลงที่ใช้กันอยู่จนถึงทุกวันนี้ คำขวัญที่รู้จักกันดี ก็คือ เชื่อผู้นำชาติพ้นภัย ท่านผู้นำไปไหนฉันไปด้วย ไทยอยู่คู่ฟ้า นักประวัติศาสตร์ก็มองว่าจอมพลป.เนี่ย แกเป็นเผด็จการทางทหาร ซึ่งมีบทบาททางการเมืองสูง แล้วก็เป็นพวก เน้นเชื้อชาตินิยม ปลุกระดมความคลั่งชาติ จอมพลป.มีชื่อเต็มว่าแปลก ขีตสังฆะ เป็นคนนนทบุรี เป็นลูกชาวสวนครับ พ่อชื่อนายขีดแม่ชื่อนางสำอาง ภรรยาชื่อท่านหญิงละเอียดพิบูลสงคราม นามสกุลเดิมคือพันกระวี จอมพลป.นี่เป็นคนเรียนหนังสือเก่งนะครับ เป็นคนนนทบุรีก็เรียนที่โรงเรียนวัดเขมาภิรตาราม แล้วก็มาเรียนโรงเรียนนายร้อยทหารบก จบการศึกษาเมื่อ 2459 อายุ 19 ปีจบในร้อยนะครับ เป็นร้อยตรีสังกัดกองพลที่ 7 พิษณุโลก แล้วก็สอบเข้าโรงเรียนเสนาธิการทหารได้เป็นที่หนึ่งของประเทศนะครับ จอมพลป.นี่ ที่หนึ่งนะครับ ถึงได้ไปเรียนเมืองนอกถึงได้กลับมาปฏิวัติเนี่ย อันนี้เป็นที่หนึ่งเสนาธิการได้ที่หนึ่งนะไปศึกษาต่อที่โรงเรียนเสนาธิการทหารบกประเทศฝรั่งเศส และโรงเรียนทหารชั้นสูงที่อิตาลี สำเร็จการศึกษากลับมารับราชการ ได้ยศพันตรี ตอนนั้นเนี่ย ยังมีราชทินานามอยู่นะครับคือมียศศักดิ์ ก็ได้รับพระราชทานพระราชทินานาม คือเรียกชื่อตำแหน่งไม่มีนายนามสกุลไม่มีเรียกไปเลยเรียกว่า หลวงพิบูลสงคราม แล้วก็เข้าร่วมในการเปลี่ยนแปลง 24 มิถุนายน 2475 ตอนนั้นมียศพันตรีหลวงพิบูลสงคราม เป็นกำลังสำคัญมาก ในสายทหาร 2 ปีต่อมา 2477 ก็ได้เลื่อนยศเป็นพันเอก เป็นรองผู้บัญชาการทหารบกสมัยนู้นนี่นะครับ เขาไม่ได้ต้องเป็นพลเอกไม่จำเป็นนะพันเอกก็เป็น รองผบ.ทบ.แล้ว เป็นนายกครั้งแรก 16 ธันวาคม 2481 เป็นนายกรัฐมนตรี ต่อจากพันเอกพญาผลพรหมยาเสนา ด้วยการลงมติของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ในช่วงที่เป็นนายก ก็ได้เป็นพลตรีครับ แล้วพอวันที่ 28 กรกฎาคม 2484 ภายหลังที่กองทัพไทยมีชัยชนะต่ออินโดจีนฝรั่งเศส จอมพลป.เห็นฝรั่งเศสโดนเยอรมันโจมตีก็ฉวยโอกาส รบกับฝรั่งครับเอาดินแดนบางส่วนของเขมรคืนมา ตอนนั้นคณะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ในพระปรมิไทยรัชกาลที่ 8 อานันทมหิดลเนี่ยก็ได้ประกาศ พระบรมราชโองการพระราชทานยศจอมพลครับ จอมพลที่ทุกเหล่าทัพเลยนะจอมพลเรือจอมพลอากาศ จากพลตรีขึ้นเป็นจอมพลน่ะไม่ต้องเป็นพลโทไม่ต้องเป็นพลเอกเป็นทีเดียวจอมพลเลย เพราะเอาชนะฝรั่งเศส ในเวลาต่อมาจอมพลป.เองเนี่ยเป็นรัฐบาลแล้วก็ประกาศยกเลิกบรรดาศักดิ์ เพราะฉะนั้นตัวเองก็เป็นหลวงพิบูลสงครามไม่ได้แล้วเพราะยกเลิกไปแล้ว จอมพลป.ฐานะนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยคณะรัฐมนตรีชุดที่ 9จึงลาออกจากบรรดาศักดิ์โดยหลวงพิบูลสงคราม เลือกใช้ ราชทินนามเป็นนามสกุลครับ เอาคำว่าพิบูลสงครามมาเป็นนามสกุล แล้วก็ใช้ชื่อว่าจอมพลแปลก พิบูลสงคราม แปลกเป็นชื่อเดิมนะ เขาบอกว่าที่ชื่อแปลกก็เพราะว่าตอนแรกเกิดบิดามารดา สังเกตเห็นว่าหูทั้งสองข้าง อยู่ต่ำกว่าในตา ปกติถ้าเราดูดีๆนะครับหูคนเนี่ย สองข้างมันจะอยู่สูงกว่าในตาแต่จอมพลป.หูแกอยู่ต่ำกว่าในตา อันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะแต่เขาตั้งชื่อว่าแปลก จอมพลป.แกก็จะไม่เรียกแปลกครับแกเรียกป.เฉย ตามแบบสมัยนิยมฝรั่งฝรั่งจะเรียกเป็นชื่อย่อนะครับ เพราะนั้นพิบูลสงครามคือป.จบนะ จอมพลป.เป็นหนึ่งในคณะนายทหารผู้ร่วมก่อการเปลี่ยนแปลงการปกครองอย่างที่เราทราบ 2475 ตอนนั้นแกเป็นนายทหารปืนใหญ่ เป็นรุ่นน้องของพญาพหล2 ปี และเป็นสมาชิกคณะราษฎร ยุคก่อตั้งทั้งหมดมี7 คน ตั้งแต่ยังศึกษาอยู่ฝรั่งเศสนะครับคณะราษฎรนี่เขาตั้งกันมาก่อนตั้งในฝรั่งเศสตอนเรียนหนังสือ มีอยู่7 คน โดยถือเป็นผู้นำของคณะทหารบกยศชั้นผู้น้อยนะครับ จอมพลป.นี่ถือว่าเป็นชั้นผู้น้อยนะ ต่อมาหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองจอมพลป.เริ่มมีบทบาทสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆจนเป็นแกนนำ ในการรัฐประหาร 20 มิถุนายน 2476 ตอนนั้นแหละครับที่มีเรื่อง เค้าโครงเศรษฐกิจแล้วมโนปกรณ์นิติธาดาเนี่ยกำลังจะยึดอำนาจ และรัฐประหารเงียบจอมพลป.โดยพญาพหลเป็นผู้นำเนี่ยนะ ก็ทำการรัฐประหารเงียบซ้อนเข้าไป ยึดอำนาจคืนมาเป็นของคณะราษฎร ต่อมามีกบฏบวรเดชในเดือนตุลาคม 2576 หลังจากนั้นไม่กี่เดือนครับ มีบวรเดชจอมพลป.นี่ก็มีบทบาทสำคัญในการเป็นผู้บัญชาการกองกำลังผสม ในการปราบกบฏบวรเดช เมื่อปี 2476 จนได้รับความไว้วางใจจากคณะราษฎรให้ดำรงตำแหน่ง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและก็เป็นนายกรัฐมนตรี ในเวลาต่อมา นับตั้งแต่จอมพลป.ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ในปีพ.ศ. 2481 ได้มีนโยบายในการสร้างชาติซึ่งมีแนวโน้มเป็นลัทธิชาตินิยมนะครับ ฟังดีๆนะครับจอมพลป.นโยบายแกเรียกว่า รักชาติแบบชาตินิยมค่อนข้างมาก ออกกฎหมายคุ้มครองอุตสาหกรรมภายในประเทศ มีการสงวนอาชีพบางอย่างไว้เฉพาะคนไทย อย่างเช่นทำนาตัดผมอะไรเงี้ยที่เรารับทราบกัน ปลูกฝังให้ประชาชนนิยมใช้สินค้าไทย ด้วยคำขวัญว่า ไทยทำไทยใช้ไทยเจริญ ประยุทธ์จันทร์โอชาจะเอาไปใช้ก็ได้นะครับซึ่งมันเก่ามาแล้วนะ 2480 กว่าๆนะ70 กว่าปีแล้วนะครับ จะ80 ปีแล้วนี่นะ รัฐบาลจอมพลป.ได้เปลี่ยนแปลงประเพณีวัฒนธรรมบางอย่าง เพื่อให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงการปกครอง และเกิดความทันสมัยเช่น อันนี้นะครับบ้านเมืองในยุคจอมพลป. 2480 เศษๆนะครับ จอมพลป.ประกาศให้ข้าราชการ เลิกนุ่งผ้าม่วงครับ เลิกสวมเสื้อราชปะแตนที่เรียกง่ายๆชุดพระราชทาน วันนี้ที่ไอ้ประยุทธ์มันใส่เนี่ย เสื้อคอปิดเนี่ยแหละ 2481 นี่จอมพลป.ยกเลิกไม่ให้ใส่ครับ มันดูแล้วมันไม่ทันสมัย ไม่เป็นสากลนิยม เลิกนุ่งผ้าม่วงเลิกสวมเสื้อราชปะแตน และให้นุ่ง กางเกงขายาวแทน เมื่อก่อนนุ่งผ้าม่วงนะครับคล้ายๆโจงกระเบน ให้สวมกางเกงขายาวแทน อย่างที่เราทราบและยกเลิกบรรดาศักดิ์และยศข้าราชการพลเรือน คือยศนี่มีเฉพาะตำรวจทหารนะครับพลเรือนไม่มียศ มีการเปลี่ยนชื่อประเทศจากสยามเป็นไทยเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน วันชาติสมัยนู้นเนี่ยวันเปลี่ยนแปลงการปกครอง 24 มิถุนายน 2482 เปลี่ยนวันขึ้นปีใหม่ จากวันที่ 1 เมษายน มาเป็นวันที่ 1 มกราคมของทุกปี โดยเริ่มเปลี่ยนในพ.ศ. 2484 ครับ 2484 นี่เปลี่ยนเลย เอา 1 มกรา เพราะฉะนั้น 2483 นี่ปีหนึ่งมีแค่ 9 เดือนนะครับ เพราะสมัยนู้นเนี่ยเวลาเขานับปีใหม่เขานับวันที่ 1 เมษายนนะ วันขึ้นปีใหม่คือ 1 เมษา ครั้งแรกเลยที่เปลี่ยนเนี่ยคือ 2484 ใช้วันที่ 1 มกราแทนครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราอ่านประวัติศาสตร์ช่วงคาบเกี่ยวเนี่ย เขาจะมีบอกว่าปีปฏิทินเก่าหรือปีปฏิทินใหม่ คือมันจะลักลั่นกันนะ เพราะความสะดวกส่วนใหญ่ผมจะใช้ปฏิทินใหม่หมดนะครับ อันเก่าผมไม่ใช้คือที่จริงมันก็ผิดนะ ต้องใช้ตามความเป็นจริงเพราะว่า สมัย 2483 เนี่ย มีแค่ 9 เดือน ก็เลยนับกันเป็นแบบใหม่เริ่มตั้งแต่ 2484 เป็นต้นมา คือที่จริงถ้าเป็นสมัยก่อนนะ 1 มกราถึงประมาณ 30 มีนาเนี่ยยังเป็นปีเก่าอยู่นะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อน 2484 เนี่ยยังถือว่าเป็น 2483 อยู่ เพราะฉะนั้นคนสมัยโบราณเวลาเกิดเนี่ย เขาจะนับ 1 เมษาเป็นหลักว่าเกิดปีมะโรงมะเสงเนี่ยเขาจะนับกันตรงนั้น คนที่เกิดก่อน 1 เมษานี่ถือว่าเกิดปีก่อนเกิดหลัง 1 เมษาถือว่าเกิดปีใหม่นะครับคนละปีกันนะครับ แล้วก็มีการสร้างชาติด้วยวัฒนธรรมใหม่ โดยการจัดตั้งสภาวัฒนธรรมแห่งชาติจอมพลป.ที่เป็นคนตั้ง สภาวัฒนธรรมแห่งชาติเมื่อพ.ศ. 2485 อันนี้ก็เพื่อจัดระเบียบการดำเนินชีวิตของคนไทย ให้เป็นแบบอารยประเทศ โดยประกาศรัฐนิยมฉบับต่างๆอย่างที่เราเคยคุยกันมาแล้วนะครับ เช่น สั่งห้ามประชาชนกินหมากโดยเด็ดขาดครับห้ามกินหมาก ถ้าใครเกิดทันสมัยนู้นนะสมัยนี้บางคนก็ยังกินหมากอยู่กินหมากกินพลูแล้วก็ เขาถือว่ามันสกปรกเลอะเทอะดูแล้วมันไม่ดีมันแดงๆ ฟันก็ดำๆนะครับแล้วก็ บางทีก็ไปเลี่ยเลี่ยลาดลาดคือไม่ถูกสุขลักษณะ ดูมันไม่เจริญนะกินหมาก ให้ผู้หญิงเลิกนุ่งโจงกระเบน เปลี่ยนมานุ่งผ้าถุงแทน สมัยนู้นก็นุ่งโจงกระเบนก็คือว่า ผูกไว้ข้างหน้าแล้วก็อ้อมวางขาไปมัดไว้ข้างหลังครับโจงกระเบน ให้สวมหมวกสวมรองเท้า เมื่อก่อนคนไม่สวมรองเท้าเดินตีนเปล่านะครับ แต่จอมพลป.แกแปลกให้สวมหมวกด้วย มาลานำชาติเจริญมาลาคือหมวก ไม่ส่งเสริมศิลปะและดนตรีไทยเดิม แต่ส่งเสริมเครื่องดนตรีสากลไอ้พวกละนงละนาดซอด้งโซอู้ทั้งหลายแหล่นี่ ไม่ส่งเสริม โดยมีคำขวัญในสมัยนั้นว่า มาลานำไทยสู่มหาอำนาจ คือหากผู้หญิงคนใดไม่สวมหมวก จะถูกตำรวจจับและปรับนะครับ มันกลายเป็นว่า จะเจริญที่ต้องสวมหมวกอ่ะซึ่งมันก็ไม่เกี่ยวนะครับ ประเทศเรามันอากาศร้อนน่ะ วางระเบียบการใช้คำแทนชื่อเป็นมาตรฐาน ฉันท่านเราไอ้กูมึงนี่ไม่เอานะ ฉันท่านเรา มีคำสั่งให้ข้าราชการกล่าวคำว่าสวัสดีในโอกาสแรกที่พบกัน เจอหน้ากันสวัสดี ถ้าเป็นภาษาลาวนะครับใช้คำว่าสบายดี สบายดีในประเทศลาวคือ สวัสดีไม่ได้ถามว่าสบายดีไหมนะครับ สบายดีก็คือสวัสดีสวัสดีก็คือในลาวเท่ากับสบายดี มีการตัดตัวอักษรที่ออกเสียงซ้ำกัน จึงมีการเปลี่ยนแปลงการสะกดมากมายเช่น คำว่ากระทรวงศึกษาธิการ ยกตัวอย่าง ก็ใช้ ซอโซ่แทนเลยครับออกเสียงทอรอเสียงซอเนี่ยนะ ศึกษาก็ใช้ตัวเดียวสอเสือครับ สอเสือล้วนเลยไม่มีสอสลาไม่มีสอฤษีนะสอเสืออย่างเดียว ในสมัยนั้นอันนี้เป็นเกร็ด รัฐบาลจอมพลป.เอาจริงเอาจังเรื่องการแต่งกายเช่น ยกเลิกโจงกระเบนให้มานุ่งกางเกงแทนสำหรับผู้ชายนะ ผู้ชายแต่ก่อนที่ผู้ชายหญิงนะนุ่งโจงกระเบนเหมือนกันผ้าม่วงนะ เรียกว่าผ้าม่วง และผ้าสิ้นหรือกระโปรงสำหรับผู้หญิงผู้หญิงนี่ต้องสวมกระโปรงสวมผ้าสิ้นผ้าถุงนะครับ ออกจากบ้านต้องสวมหมวก แม้แต่สมเด็จพระพันวษาก็คือสว่างวัฒนา พูดง่ายๆว่าเป็นย่าของในหลวงเป็นแม่ของ สมเด็จพระราชบิดานะถูกบังคับอีก ทำยังไงล่ะครับอันนี้เป็นเมียรัชกาลที่5นะครับเป็นแม่กลางนะ เป็นแม่ของมหิดลกรมหลวงสงขลานครินทร์เนี่ย สว่างวัฒนาอยู่ในวังสระปทุมนะโดนบังคับอีก ก็เลยต้องอยู่อย่างสงบครับพยายามไม่ออกไปไหนนะเพราะว่าจอมพลป.มันบังคับมันไม่ละเว้นนะครับมึงจะเป็นย่าในหลวงในหลวงกูไม่สนใจ ก็พยายามจะไม่ออกไปข้างนอกครับไม่อยากมีเรื่อง เว้นแต่มีพระราชกรณียกิจเช่นเรื่องสภากาชาดไทย ก็สภากาชาดท่านก็ไปเปิดงานยุควัฒนธรรมสมัยนั้นคำวัฒนธรรมจอมพลป.นี่แกไม่ใช้ทอพุทธเท่านะครับ แกใช้ทอธงแทนวัฒนธรรมธรรมก็ทอธงแผ่นอากาศมอมา มีเจ้าหน้าที่เข้าไปเฝ้าพระนางเจ้าสว่างวัฒนาขอให้พระองค์เนี่ยถ่ายรูปเรียกว่าฉายภาพบรมฉายาลักษณ์ให้ทรงพระมาลา ให้ใส่หมวกครับ จะไปพิมพ์เผยแพร่ว่าเนี่ยแม้แต่สมเด็จย่าตัวจริงนะไอ้สมเด็จย่าที่เราเรียกทุกวันนี้เนี่ยสังวานนี่เป็นแค่สมเด็จแม่ยังเป็นสมเด็จแม่ไม่ใช่ย่านะครับ สมเด็จย่าคือย่าจริงๆเลยนะ เจ้าหน้าที่ไปวังสระปทุม ให้พระองค์สวมหมวกแล้วจะถ่ายรูป ไปเผยแพร่ ท่านก็ต้องร่วมมือครับ สมเด็จพระพันวษายิกาเจ้าร่วมมือ ปฏิบัติตัวตามนโยบายของรัฐบาล เพื่อเป็นตัวอย่างแก่ประชาชน แต่พระนางก็โกรธกริ้วนะครับ ก็โมโหนะบอกว่า ทุกวันนี้ จนจะไม่เป็นตัวของตัวอยู่แล้ว นี่จะมายุ่งกับหัวกับหูอีก ท่านก็พูดแบบคนแก่นะครับ มายุ่งกับหัวกับหูกูเนี่ยนะไม่ใส่ อยากจะให้ใส่ ก็มาตัดเอาหัวไปตั้ง พูดอย่างนี้เลย มึงอยากให้กูใส่มึงก็ตัดหัวกูเอาเลยนะ แล้วมันก็ไปใส่เอาเองกูไม่ใส่พูดอย่างนี้นะ ก็ยังไม่จบสิ้นอยู่ดี คือมาขอให้ท่านเนี่ยใส่หมวกแล้วก็ไปถ่ายรูปไปโฆษณา จนลามปามมาถึงชื่อ จอมพลป.แกต้องการให้คนไทยเนี่ยมีชื่อชัดเจนว่าเป็นหญิงเป็นชายนะครับ เหมือนสมัยเราเรียนจิตภูมิศักดิ์ในเมื่อก่อนชื่อสมจิต สมจิตเป็นชื่อผู้หญิงนะซึ่งจริงๆชื่อผู้ชายก็มีนักมวยชื่อสมจิตจงจอหอนะครับ จิต เมื่อก่อนชื่อสมจิตต้องเปลี่ยนชื่อเป็นจิตตามนโยบายจอมพลป.อันนี้ก็ลาไปถึงพระพันวษา พระพันวษามีพระนามว่าสว่างวัฒนา วัฒนาเนี่ยมันชื่อผู้ชายนะครับจอมพลป.บอกว่าอ้าว พระนามนี่ไม่ชัดเจนว่าเป็นหญิงหรือเป็นชายวัฒนาชื่อผู้ชายนะใช่ไหม วัฒนาเมืองสุขวัฒนาอโศเหนู่นนะผู้ชายหมดเลยไม่มีผู้หญิงชื่อวัฒนา สมัยนั้นรัฐบาลมีนโยบายให้ประชาชนเปลี่ยนชื่อครับ เพื่อให้รู้ว่าเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชาย ให้ชี้ชัดไปเลย จอมพลป.แกมาเห็นว่าสว่างวัฒนาเนี่ย มันเป็นชื่อผู้ชายนี่หว่า ก็เลยส่งตัวแทนไปเฝ้าพระพันวษาเนี่ยสว่างวัฒนา บอกให้เปลี่ยนชื่อใช่ วัฒนาชื่อผู้ชาย อันนี้ท่านไม่ยอมเว้ยมึงมายุ่งอะไรกับกูวะยุ่งกับหัวกับหูเนี่ยให้กูสวมหมวกเนี่ยนะ มึงอยากให้กูสวมตัดหัวไปสวมเอง ท่านก็โกรธครับ ตรัสด้วยความแค้นพระทัยว่าชื่อฉันทูลกระหม่อมคือพ่อเขาอะ รัชกาลที่สี่คิงมงกุฎนะครับ คนไทยเรียกพระจอมเกล้าผมเรียกว่า คิงมงกุฎแล้วกัน คิงมงกุฎรอสี่ตั้งชื่อให้กูนะซึ่งที่จริงผัวของพระนางคือรอห้าเนี่ยพ่อคนเดียวกันครับลูกรอสี่เหมือนกัน มันถึงออกลูกมาฉลาดฉลาดอย่างเงี้ยอายุสั้นทุกคนนะ ชื่อฉันทูลกระหม่อมคือรัชกาลที่สี่พระจอมเกล้าหรือคิงมงกุฎเนี่ย เป็นคนพระราชทาน ท่านทรงทราบดีว่าฉันเป็นหญิงหรือเป็นชาย กูไม่ยอมเปลี่ยนพูดง่ายๆจะทำอะไรก็ทำไม่ยอมเปลี่ยน